Suzuki XL7 รถยนต์ multi dynamic crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน โดดเด่นขั้นสุดระดับ XL กับสีใหม่สไตล์ two-tone พร้อมไฟหน้า LED และกระจังหน้าโครเมียม สัมผัสและทดลองขับได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตแพทช์ใหม่ FIFA Online 4 เพิ่มนักเตะไอคอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พวกเรารัก นำโดยรอยคีน พอล สโคลส์และเวนรูนี่ พร้อมนักเตะคลาสใหม่ 21 UCL และโหมดใหม่ Multi Squad League สนุกได้ทั้งคอมและมือถือคลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อินส์มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา เสื้อยืดที่พร้อมอยู่กับคุณตลอด 24 ชั่วโมง สั่งซื้อ 3 สีขึ้นไปจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกค่าบริการเพิ่ม สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตอนเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอกาสทองของแฟนผีนะครับ เมื่อชีวาสผู้สนับสนุนหลักของสโมสรครับ จัดที่นั่งชมเกมสุดพิเศษให้กับชาวดูบอลกับแนทนะครับจำนวนจำกัดนะฮะ ในทริปที่เราจะพาทุกท่านไปชมเกมพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายเกมเหย้าเจอกับเชลซีครับ ทริปของเราจะเดินทางกันในวันที่ 12-19 พฤษภาคมนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่ที่นั่งแล้วจริงๆนะครับ เวลาเหลือน้อยมากแล้ว ใครสนใจรีบ inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทนะครับ เหลือสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะจับจองที่นั่งกันนะครับ แฟนเพจแฟนช่องครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามพวกเราครบ 150,000 Subscriber นะครับ ทีมงานของผมนะครับ โดยเฉพาะแอดมินปอ Art Director ทีมงานกราฟิกทั้งน้องโอมและน้องแจม ทีมข่าวทั้งน้องแบงค์แล้วก็น้องฟลุกครับ ต่างทุ่มเทเต็มที่นะครับทั้งด้านภาพและก็เนื้อหาเพื่อให้แฟนเพจและแฟนช่องได้รับชม และได้อ่านข้อมูลเกี่ยวกับสโมสรที่พวกเราพยายามจะนำเสนอนะครับ พวกเราจะพยายามทำงานหนักต่อไปครับ เพื่ออุทิศตัวให้กับคนที่รักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนช่องและแฟนเพจทุกท่านครับ ผมแนทดูบอลกับแนทครับ ขอเป็นตัวแทนน้องๆในทีมขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้อีกครั้งนะครับ ประตูของลุคชอในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่อังกฤษเฉือนเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ 2-1 นะครับก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจกับตัวเขามากทีเดียวนะฮะถึงแม้ว่าลุคเองเนี่ยจะฟอร์มตกกับสโมสรไปบ้างก็เถอะ แต่ว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดของเขานะฮะในปีนี้ก็คือการไปลุยศึกฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีครับ และแกเรธ เซาเกตก็น่าจะพยายามลองใช้แบ็กซ้ายหลายคน เพื่อให้แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเลือกใครนะครับหลังจากรอบนี้เนี่ยก็เรียกไทริกมิเชลจากคริสตัลพาเลสแล้วก็ไคลวอลเกอร์ปีเตอร์สจากเซาท์แฮมป์ตันมาติดทีมด้วยนะครับชอก็ยอมรับนะครับว่าการเป็นที่ต้องการของโค้ชไม่ว่าจะอยู่กับทีมไหนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะครับและเขาก็กำลังสนุกกับการเล่นฟุตบอลในตอนนี้กับทีมชาติอังกฤษนะฮะส่วนผลงานกับยูไนเต็ดก็แน่นอนแล้วครับการลงสนามให้กับทีมแต่ว่าทีมไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการมันก็ไม่สนุกเท่าไหร่นะฮะฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ไม่ดีพอของพวกเรานะครับและเราก็ต้องพยายามมากขึ้นกว่านี้อันนี้คือสิ่งที่ชอบอกนะครับยังไงก็หวังว่าการกลับไปชาร์จแบตกับทีมชาติจะทำให้น้องชอกลับไปมั่นใจมากขึ้นในเกมลีกที่เจอกับเลสเตอร์ในวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับที่น่าจับตามองไม่แพ้กันนะครับคือฟอร์มของเจ้าหนูดาวรุ่งครับคอบบี้ไมนูที่แฟนยูไนเต็ดเริ่มพูดถึงกันมากขึ้นแล้วนะครับด้วยอายุแค่ 16 ปีนะครับไมนูถือเป็นตัวหลักในทีมชุด U18 ของเรา แล้วก็ล่าสุดนะครับติดทีมชาติอังกฤษชุด U17 ครับลงเล่นในศึกคัดเลือกยูโรชุดเล็กนะครับพบกับฝรั่งเศสครับแล้วก็ปรากฏว่าไมนูครับกระชากบอลไปทางด้านซ้ายนะครับก่อนจะเปิดเข้ากลางให้เพื่อนทำแอสซิสต์สุดสวยได้สำเร็จนะครับนี่คืออีกหนึ่งเพชรเม็ดงามใน Academy ของยูไนเต็ดนะครับการทำงานร่วมกันระหว่างเขากับแดนกอร์ครับคือสิ่งที่ซามูเอล ลัคเฮิร์สผู้สื่อข่าวแห่งแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ยืนยันนะครับว่านี่เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากๆนะครับแฟนเพจแฟนช่องในทีม U18 นะครับไมนูจะเล่นเป็นบทบาทกองกลางตัวต่ำเบอร์ 6 นะครับส่วนกอก็จะเล่นในบทบาท Box to Box เบอร์ 8 ครับกอนั้นเคยพูดถึงไมนูนะครับว่าเป็นนักเตะชั้นยอดครับคือถ้าใครพลาดเมื่อไหร่อีกคนก็จะคอยซ้อนทันทีส่วนใครขึ้นเกมไปด้านบนอีกคนก็จะคอยสนับสนุนครับก็ทำงานกับไมนูร่วมกันอย่างเข้าขานะครับแล้วก็เป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันมาเสมอนะครับแต่ยังไงก็ให้2คนนี้ค่อยๆถูกดันขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ตามระบบไปก่อนนะครับคงต้องใช้เวลาในการดันเขาขึ้นสู่ชุด U23 ครับซึ่งถ้าแข็งแกร่งพอเนี่ยก็มีโอกาสครับที่ทั้งคู่เนี่ยจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้ในหลายเทปนะครับการเลือกกุนซือคนใหม่เนี่ยสำคัญมากครับในการพัฒนานักเตะดาวรุ่งเหล่านี้ถ้าเลือกกุนซือที่ให้ความสำคัญและก็ให้โอกาสดาวรุ่งเราก็จะได้เห็นนักเตะจากทีมเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่มากขึ้นครับซึ่งก็ถือเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเสมอมาครับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของออเรเลียน ชูอาเมนี่นะครับเป็นที่จับตามองของหลายทีมครับและยูไนเต็ดควรจะเร่งมือครับถ้าต้องการหนึ่งในว่าที่กองกลางตัวรับที่ดีที่สุดคนหนึ่งของยุโรปไปร่วมทีมนะครับรายงานจากสื่อท้องถิ่นสเปนที่ต้องฟังหูไว้หูหน่อยนะครับก็ระบุว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเตรียมข้อเสนอราว 45 ล้านปอนด์บวกออปชั่นอีก 8 ล้านปอนด์ให้กับโมนาโกพิจารณานะครับและก็ต้องการปิดดีลให้ได้ภายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็พอเชื่อถือได้อยู่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้สื่อสเปนหลายเจ้าก็รายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยให้ความสนใจชัวเมนี่จริงนะครับก่อนหน้านี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ให้ข้อมูลกับดูบอลกับแนทเองนะครับว่าชัวเมนี่น่าจะย้ายออกจากโมนาโกหลังจบฤดูกาลนี้และนักวิเคราะห์ต่างประเทศเองนะครับก็มองว่าการพยายามดึงตัวชัวเมนี่และบูบากากามาร่าจากมาร์เซยในฐานะฟรีเอเย่นเนี่ยก็น่าสนใจครับการเอามาเลยพร้อมกัน2คนแบบนี้ทีมก็จะได้มิดฟิลด์เชิงรับมาพร้อมกันครับแล้วก็เป็นการเพิ่มขนาดทีมและเพิ่มความหลากหลายในการหยิบจับผู้เล่นลงสนามของผู้จัดการทีมคนใหม่เพราะว่าเชอร์มานี่ก็จะได้เรื่องของเซนส์บอลการตัดบอลนะครับส่วนบูบากากามาร่านั้นก็จะโดดเด่นในเรื่องของสรีระเพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่นะครับซึ่งทีนี้เนี่ยนะครับบอกเลยนะครับว่าในเคสชัวเมนี่เนี่ยถ้าทีมไหนได้ไปเนี่ยน่าเสียดายมากครับและถ้ายูไนเต็ดไม่เร่งมือนะครับก็ต้องยอมรับว่าเวลานี้มีโอกาสสูงที่เรอัลมาดริดอาจจะมีความเป็นไปได้และก็มีความได้เปรียบในการดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้ครับทิ้งท้ายด้วยการเสริมทีมในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับเวลานี้สื่อในอังกฤษเริ่มพูดถึงการลุ้นคว้าตัวดาร์วิน นูเนสมาร่วมทีมมากขึ้นนะครับยูไนเต็ดกลายเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจศูนย์หน้าตัวจริงชาติอุรุกวัยครับเช่นเดียวกับยูเวนตุส ดอร์ทมุนด์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ รายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่านูเนสนั้นเพิ่งจะเปลี่ยนเอเย่นต์ส่วนตัวไปนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการย้ายทีมโดยเฉพาะครับเป้าหมายของนูเนสเองนั้นก็คือการโยกมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกครับส่วนค่าตัวของนูเนสอาจจะสูงมากถึง 67 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับสตีเฟนฮาวเซนยูทูบเบอร์และนักวิเคราะห์สายยูไนเต็ดโดยเฉพาะนะครับก็มองว่านูเนสเนี่ยคือการเสริมทีมในตำแหน่งกองหน้าระยะยาวที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะการเป็นตัวแทนของเอเดนสันคาวานี่ครับซึ่งเป็นศูนย์หน้ารุ่นพี่ทีมชาติอุรุกวัยเหมือนกันนะฮะซึ่งคาวานี่เองก็น่าจะย้ายจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ฉะนั้นดาร์วินนูเนสถือเป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่ยูไนเต็ดอาจจะล็อกเป้าไว้นะครับนอกจากการสรรหาตำแหน่งผู้จัดการทีมแล้วนะครับการทำการบ้านและวางแผนเจรจานักเตะใหม่เป็นสิ่งที่ทีมงานหลังบ้านของยูไนเต็ดกำลังทำงานกันอย่างหนักนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวของกองทัพปีศาจแดงของพวกเราต่อไปนะครับพวกเราเชื่อว่าถ้าการสร้างทีมครั้งใหม่ของเราสำเร็จเราจะกลับมาดูทีมรักของเราสนุกเหมือนเดิมได้อีกครั้งอย่างแน่นอนครับย้ำอีกครั้งนะครับกับโอกาสไปดูปีศาจแดงสุด Exclusive กับดูบอลกับแนทเรียลแฟร์และชีวาสที่พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ครับพาชมยูไนเต็ดโดยที่นั่งสุดพิเศษชมเกมอย่างเพลิดเพลินนะครับใครสนใจครับรีบทัก inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทนะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือสัปดาห์สุดท้ายแล้วใครสนใจจะไปอังกฤษกับเรารีบทักกันเข้ามานะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา